ค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ว้าว เตรียมสตรอเบอรี่ สวัสดีหรือยัง
สวัสดีครับ
เอานั่น
สวัสดีครับ
เอ็กซ์ไซส์กันก่อนกินข้าวใช่ไหมคะ เราใช้พื้นที่ว่าง <laughs> ในส่วนที่บริเวณบ้านให้เป็นประโยชน์นะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็เล่นกันอยู่แค่นี้นะคะ พี่ชายก็อยากเล่นด้วยนะคะ โอ้ยเพิ่นพับนกพี่น้องเพิ่นพับนกเพิ่นเลยเอามาอ่างน้องเพิ่นโอ้ยคือพับงามแท้แม่เบิ่งเบิ่งพับนกเองน่ะคือพับงามแท้ ปาดพับเองน่ะ เปิด
Get your skates.
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ผัดอุด้งค่ะ ลืมทำตอนผัดนะคะเพื่อนๆค่ะถ่ายไม่ทันตอนผัดค่ะแต่ว่าตอนนี้ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังร้อนๆอยู่ในกระทะอยู่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะอาศัยว่าเราใส่ผักเข้าไปนะคะ อุด้งค่ะวันนี้ ผัดอุด้งให้พ่อใหญ่กับเด็กๆค่ะผัด อุด้งใส่ผักรวมนะคะผัดใส่เนื้อไก่ค่ะเนื้อสัตว์ที่เราใส่ก็คือเป็นเนื้อไก่นะคะเพื่อนๆค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะ เรากินกันง่ายๆค่ะวันนี้ผัดอุด้งมีใส่ไข่ด้วยค่ะ ผักอะไรที่มีอยู่ในตู้เย็นเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะมีหลากหลายนะคะผัด มีหลากหลายผักใบเขียวนะคะเพื่อนๆค่ะใส่เข้าไปเลยมาค่ะมาทานด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะ เรากินเพื่ออยู่นะคะเพื่อนๆค่ะง่ายๆค่ะทำง่ายๆค่ะเมนูนี้ มาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเรามาเสิร์ฟกันนะคะตอนนี้ค่ะ ยังไม่ได้บอกให้กินเลยนะคะสวัสดีหรือยัง
สวัสดีครับ
เอานาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาไปล้างก่อนเอาไปล้าง หิวมากเลยพ่อใหญ่กับเด็กๆหิวมากวันนี้แม่สมศรีทำอะไรให้กินเอ่ยผัดอุด้งนะคะผัดอุด้งเรานั่งกินอยู่ที่มุมหลังบ้านกันนะคะ พ่อใหญ่บอกว่าฉันกินได้หรือยังฉันกินได้หรือยังใช่ไหมคะเปิดพริกเลยค่ะใส่พริกด้วยนะคะ เอา มีผักใบเขียวด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะผักสลัดใบเขียว เด็กๆไม่คอยเลยนะคะเด็กๆไม่คอยแม่สมศรีเลยนะคะหิวกันมากนะคะวันนี้เราก็นั่งกินที่มุมหลังบ้านเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตบายแม่สมศรีนะคะ คนให้เข้ากันดีๆนะคะ เพราะว่าเผ็ดนะคะ อย่าใส่เยอะค่ะ ชิมดูสิคะ ให้พ่อใหญ่ชิมดูก่อน
I need help.
พ่อใหญ่หูบ่นอว่ามื้อนี้กินอีหยังนอ You know what's that called?
No.
ผัดอุด้งค่ะ
Stir fry udon.
Yeah ผัดอุด้ง ผัดอุด้งนะคะชิมดูให้แม่สิ รสชาติเป็นยังไงชิมดูสิ อร่อยไหม
อร่อยมากครับ You've got all the spicy and I need it.
เราก็นั่งกินกันที่มุมหลังบ้านแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดอุด้งของเรานะคะ วันนี้เรากินกันง่ายๆแบบนี้เลยเพื่อนๆค่ะดูสิคะ ผัดอุด้งบายแม่สมศรีค่ะ ดูสิคะ มีผักใบเขียวด้วยนะคะ ผักสลัดของเรานะคะ เหมือนผักกาดแก้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ เรากินกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ มุมหลังบ้านค่ะ ผัดเสร็จก็แจกไปเลยค่ะ จานใครจานมันนะคะ เผ็ดน้อยก็เติมได้ค่ะ เติมพริกได้ค่ะ อร่อยมาก เรากินกันง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ อร่อยมาก กินไม่พูดไม่จาหิว ดาเล้งยูก็
Go.
กินได้ อาศัยใส่ผักเยอะๆค่ะพี่น้องค่ะ สาวน้อยนางเริ่มเผ็ดแล้วนะคะ เพราะว่านางใส่พริกเยอะ นางก็ยังสู้นะคะ เผ็ดสู้
I just ate one of these.
แดดหาย หนาว ดูบังแม่ อร่อยมาก เด็กๆบอกว่าเผ็ดไปแล้วค่ะ ลูกชายบอกว่าเผ็ดไปกินน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ
Not กินน้ำ
แซ่บมาก รสชาติคล้ายๆกับกินก๋วยเตี๋ยวแห้งอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ
The last of it.
ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะ ต้องขอตัวกินก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกดติดผักสด และก็มีสตรอเบอรี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เรากินเสร็จเราก็มาต่อกันด้วยของหวานค่ะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆโตๆหวานๆฉ่ำๆกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆให้แม่สมศรีด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากแม่สมศรีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ